อ่าล็อกเก็ตบรมครูสายเนี่ย
แต่ต้องบอกว่าเป็นครูประจำสำนักเราเลยแหละ
ใช่แต่ถ้าเป็นครูอันดับต้นๆที่
ใช่แล้ว
ลูกศิษย์เวลาขี้ไม่ออกเยี่ยมไม่ออก
นึกถึง
นึกถึงคนแรก อ่าแล้วก็เป็นที่มาแห่งการไหว้ครูราคาแพง
ค่ะ
อ่าเป็น ครูประจำสำนักที่ เอ่อต้องบอกว่าลูกศิษย์ตัวถ้าอาจารย์แขกเนี่ยว่าแต่ลูกศิษย์ ตัวกระทั่งตัวอาจารย์แขกเวลามีอะไรฉุกละหุกเร่งด่วน อ่าก็จะนึกถึงท่านก่อนเพราะว่าท่านเนี่ย ยิ่งกว่าเทพทันใจ อ่ายิ่งกว่าเทพทันใจประจำสำนัก อ่าถ้าใครเข้ามาในมตัสยามเนี่ย อาจะรู้ว่าตะกรุดฮาซิมัตเนี่ย ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทยก็ต้องอาจารย์แขก
ใช่ใช่
อ่าแม้กระทั่งอาจารย์ยอดก็ยังเอาเอาไปพูด
ค่ะ
อาจารย์แขกไม่ได้ไปจ้างอาจารย์ยอดพูดนะ อันนี้คือหนึ่งห้าฮาซิมัตห้าดอก เพราะว่านี่คือครูห้าคน
ใช่ค่ะ
ถ้ากับฮาซิมัตห้าดอกอันนี้ก็หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม อ่าแล้วก็เบอร์เบอร์เก้าเบอร์สิบ วันนี้เราก็ได้กลับมาไลฟ์สด อย่างไม่ได้นัดหมาย พอดีกำลังจะเดินทางไปธุระไกลมาก ก็เลยมาไลฟ์สดก่อน <coughs> เพราะว่า ใครเข้ามาแล้วอ่าใครเข้ามาแล้ว เราเข้ามาไลฟ์สดก่อนเพราะว่าตอนนี้มันผ่านงานไหว้ครูมาแล้ว แล้วก็วัตถุมงคลที่ จองกันมาแบบคนจองลืมไปแล้วต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะจองกันมาแบบว่าคนจองลืมไปแล้วเนี่ย อ่าตอนนี้ ก็ พร้อมที่จะให้บูชาได้ อ่า ปึ๊บ นี่ ให้ดูในรูปนี่ ให้ให้ขึ้นรูปให้ขึ้นรูป ให้ดูในรูป นั่งได้เอามาเลยรออยู่ อ่า นี่ให้ให้ ให้ดูในรูปนี่ วัตถุมงคลในตำนานที่ พร้อมที่จะให้บูชาแล้ว อ่ารอรอกันมาแบบโอ้โห ยาวนาน ยาวนานมาก
ใช่ค่ะ
<laughs> ยาวนานมาก จองกันมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า
อือฮึ
ตอนนี้ปีเท่าไหร่
สองสี่ สองศูนย์สองสี่
ห้าปี ห้าปี ถือเป็นวัตถุมงคลที่ยาวนานแต่อยากจะบอกว่ามีนานกว่านี้อีก ยังมีนานกว่านี้อีกหลายตัวเลย
ใช่ใช่ใช่
ที่ยังมียังมีนานกว่านี้อีกที่ไม่ได้ อ่าที่ยังไม่ได้ ส่งให้อ่าสมาชิกรายการประจักษ์สยามที่จองกันแบบยาวนาน อ่าอย่างที่เห็น เป็นล็อคเก็ตบรมครู วันนี้ก็เลยมาไลฟ์สด มาไลฟ์สดเรื่องงาน ไหว้ครูที่ผ่านมา ใครที่ไม่ได้มาในปีนี้ก็ ไม่ต้องเสียดาย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเสียใจ
ค่ะ
อ่าเพราะว่ามึงไม่ได้มาอยู่แล้วมึงจะเสียใจทำไม
อืม
คือล็อคเก็ตบรมครูเนี่ยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า เอาอะไร
มันดับ
ใช่มันแวบๆไงแสดงอภินิหาร
เอ้า
เนี่ยเห็นไหมปุ๊บ
เอ้า มันมันมัน มันไม่นั่นหรือเปล่าอาจารย์
ไม่แน่นะ
มันไม่แน่น
ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้แหละ
เอาเหรอ
หลายรอบแล้วสังเกตดูถ้าวัตถุมงคลไหนที่มันแบบ
แรงแรง
เออมันจะเป็นแบบนี้ถ้าวัตถุมงคลไหนแรงก็ไม่เป็นนะ
จ้ะ
อืมก็
อันนี้ อันนี้อยากบอกว่าเป็นวัตถุมงคลประจำสำนักเราเลยก็ว่าได้นะคะที่สมาชิก
มันจะพูดว่าประจำสำนักไม่ได้นะเพราะมันไม่เคยให้เช่าบูชา
จ้ะ
<laughs> เออมันจะพูดว่าประจำสำนักไม่ได้เพราะว่ามันไม่เคยออกให้เช่าบูชา
ถูกถูก
อ่าล็อกเก็ตบรมครูสายเนี่ย
แต่ต้องบอกว่าเป็นครูประจำสำนักเราเลยแหละ
ใช่แต่ถ้าเป็นครูอันดับต้นๆที่
ใช่แล้ว
ลูกศิษย์เวลาขี้ไม่ออกเยี่ยมไม่ออก
นึกถึง
นึกถึงคนแรก
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็เป็นที่มาแห่งจานไหว้ครูราคาแพง
ค่ะ
อ่าเป็นจานไหว้ครูใช่ครูแรงอืม อุเทนเทพยากรบอกใช่ครูแรง
ก็
สายอื่นเขามีครูแรงยังไงไม่รู้แต่ที่นี่ก็เนี่ยครูแรงประจำสำนัก คือเมื่อตอนที่เราไหว้ครูที่สำนักสมุทรปราการครั้งแรก ตอนเราย้ายมาละครั้งแรกตอนนั้นนะ เราก็มีการไหว้ท่าน อ่าขึ้นมาอย่างจริงจังแต่เราก็ไหว้จริงจังมาตลอดเราก็ไหว้จริงจังตลอด
ค่ะ
อืม เราก็ไหว้จริงจังมาตลอดแต่ว่า อ่าอันเนี้ย เป็น ครูประจำสำนักที่ เอ่อต้องบอกว่าลูกศิษย์ตัวถ้าอาจารย์แขกเนี่ยว่าแต่ลูกศิษย์
ถูกต้อง
ตัวกระทั่งตัวอาจารย์แขกเวลามีอะไรฉุกละหุกเร่งด่วน อ่าก็จะนึกถึงท่านก่อนเพราะว่าท่านเนี่ย ยิ่งกว่าเทพทางใจ อ่ายิ่งกว่าเทพทางใจประจำสำนัก เมื่อ เมื่อตอนที่เราไหว้ครูครั้งแรกไหว้เปาะครั้งแรก
ค่ะ
ไหว้ครูสายยาวีครั้งแรก อ่าเราก็เตรียม เตรียม
เตรียมของไหว้
เตรียมของไหว้ อ่าแล้วเราก็เห็นว่าท่านเนี่ย ของไหว้ท่านไม่มีปนกับใครไม่ได้
ค่ะ
เพราะของบางอย่างก็ขึ้นไหว้ไม่ได้ อ่าเพราะฉะนั้นจานไหว้ก็ต้องเป็นของท่านกรณีพิเศษ และจานคนอื่นเนี่ยก็เป็น กระเบื้องเคลือบ
ค่ะ
ลายสับปะรดอ่าเป็นจานเคลือบพานเคลือบลายสับปะรด
ใช่แล้ว
คราวนี้ เราก็เห็นว่าเออถ้าอย่างนั้นนะเอาของท่านเนี่ย เอาทนทนหน่อยอ่าทนทนหน่อยดีๆหน่อย เราก็เลยได้ไปซื้อจานสแตนเลสตาหัวมาลาย
อืม
อ่าณตอนนั้นน่ะเราซื้อจานสแตนเลสตาหัวมาลายครั้งแรกเลย
รอบแรกรอบแรก ใช่ใช่
แล้วก็แพงมาก
ค่ะ
แพงมากแต่ถามว่าสวยไหม มันก็ไม่สวยหรอกแต่มันได้แพง
อืม
อ่าแล้วก็มันได้ความแตกต่างคือเป็นสแตนเลสได้ทน
ค่ะ
คิดแค่นั้นเอง พอถึงเวลาไหว้ครูในปีนั้นที่เป็นปีแรกเนี่ยน่าจะเป็นปี อ่าปีห้า
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้า ห้าสามปีแรก
อ่าน่าจะเป็นปีห้าสาม สองห้าห้าสามตอนนั้นอ่ะ อ่าเราก็พอถึงเวลาไหว้ท่านเสร็จปุ๊บเราก็ไหว้ วางของไหว้อะไรดิบดีเสร็จ เดินเลย นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อ่ามันก็ไม่ไม่บุคคลแล้วแม่ก็เห็นกันทั้งสำนักอ่ะก็คือเราเนี่ยเห็นในสมาธิว่าเปาะเนี่ยอินดาซามาเนี่ยเดิน ลงมาจากหิ้งหิ้งบนสำนักเลยตึบตึบตึบ
ค่ะ
แล้วก็มายืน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 อยู่บนโต๊ะของไหว้ แล้วก็ชี้ชี้ไปที่จานมัตตบะ แล้วก็ชี้มาที่เรา ไอ้ช้าง เวลามึงเดือดร้อนนะ มึงนึกถึงกูก่อนคนแรกแกชี้กาดไปที่ทั้งหมดทั้งยิ่งเนี่ยนะ มึงนึกถึงกูก่อนคนแรก แต่มึงไหว้กูด้วยจานนี่เหรอ
อืม
อ่ามึงไหว้กูด้วยจานนี่เหรอเราก็นึกในใจแล้วก็ยกมือไหว้ มันก็ดีแล้วนะพายที่แล้ว แกว่าปีนี้ปีแรกปีนี้กูไม่ว่าแต่ปีหน้ากูไม่เอา
อืม
แกก็หยิบจานตาหัวมะลายเนี่ยยกขึ้นมาแล้วคว่ำลงเลยแล้วแกบอกปีนี้กูไม่ว่านะปีหน้ากูไม่เอา นั่นคือที่มาแห่งจานชุดใหม่ ในปีห้าสี่
ใช่ใช่
โดนไปสองแสนได้เฉียดเฉียดสองแสนเลยตอนนั้นใช่ไหม
เกิน
ไม่เฉพาะเฉพาะของป้อ
สาม สามแสนกว่านะใช่ของป๊ออะเกินขนาดรอบนี้ปาไปสองแสนเลย
เกินอ่ะ <laughs> อันนี้ซื้อเพิ่มด้วยนะ
ใช่
ตอนนั้น ก็เลยกลายเป็นว่าเออไม่เป็นไร แล้วก็ ท่านเนี่ยเป็นที่มาแห่งวิชาตะกรุดฮาซิมัต
ค่ะ
อ่าฮาซิมัตทุกเบอร์ที่ตั้งแต่เราทำมาหนึ่งถึงสิบ
ค่ะ
เพราะเราเนี่ยจะไหว้ครูสายยาวีอยู่สิบคน เราก็เลยทำฮาซิมัตขึ้นมาประจำตัวของแต่ละคนเนี่ยสิบสิบแปดสิบดอก
อืม
เราก็เลยรันเลขไว้หนึ่งถึงสิบ
ค่ะ
อ่ารันเลขไว้หนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบ อ่าคราวนี้ก็ ก็เลยกลายเป็นที่ว่า อ่าถ้าใครเข้ามาในมันตสยามเนี่ย จะรู้ว่าตะกรุดฮาซิมัตเนี่ย ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทยก็ต้องอาจารย์แขก
ใช่ใช่ใช่
อ่าแม้กระทั่งอาจารย์ยอดก็ยังเอาเอาไปพูด
ค่ะ
อาจารย์แขกไม่ได้ไปจ้างอาจารย์ยอดพูดนะ อ่าอาจารย์แขกไม่เคยจ้างใครโปรโมทตัวกูให้ไม่เอานะ
อืม
คืออยากให้มาเจอกันด้วยตัวเองมากกว่า อ่าอยากให้มาเจอด้วยตัวเองมากกว่า เราอ่ะก็เลย เป็นที่มาแห่งตะกรุดดีฮาซิมัตเนี่ยต้องอาจารย์แขก
อืม
เราอยากจะบอกว่าคนใช้กันเยอะแยะมากแล้วตะกรุดฮาซิมัตเนี่ย เป็นเครื่องรางที่ในแต่ละปีเนี่ยเขียนเยอะมากแต่ เราเนี่ยไม่ได้ออกฮาซิมัตพิเศษมาสี่ปีแล้วนะตั้งแต่หยุดไหว้ครูมาเนี่ย
ค่ะ
แม้กระทั่งฮาซิมัตเบอร์พิเศษที่ทำอยู่ตอนเนี้ย อ่าเราก็ได้เขียนมาตลอดแต่เราก็ไม่ได้ออกจำหน่ายเนี่ยจนจนผ่านงานไหว้ครูเนี่ย เดี๋ยวว่าหลังจากนี้ค่อยจะมาว่ากันให้ให้เราเสกอีกครั้งหนึ่งให้จบที่ใต้ก่อน
อืม ค่ะ
อ่าแล้วเราก็จะคืออาอาจจะอาจจะนะ อาจจะมีให้เช่าบูชาฮาซิมัตดอกพิเศษเบอร์สิบเอ็ด อ่า
อืม
อาจจะมีให้เช่าบูชา แต่ราคาอาจจะต้องแพงเพราะว่ามันเป็นเนื้อเงิน
โอ
เงิน้เนื้อเงินยวงด้วยไม่ใช่เงินธรรมดาเป็นเนื้อเงินยวงพิเศษด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่เนื้อเงินธรรมดาที่เอามาทำเนี่ยมันก็อาจจะมีราคา ค่อนข้างแพงแต่ มันจะเป็น ฮาซิมัตในตำนาน เพราะว่ามันจะเป็นฮาซิมัตเบอร์แรกที่เขียนด้วยเงินยวง ถ้านับฮาซิมัตหนึ่งถึงสิบเรา top อยู่ตอนนี้ก็คือสิบ
สิบ
อ่าที่มีคนเช่าหากันถึงดอกละสามแสน
เงินทองแท้ ใช่ค่ะ
อ่าฮาซิมัตเบอร์สิบแต่ก็ไม่มีแล้วนะอ่าก็ไม่มีแล้วคนหลายคนมาขอให้เขียนเยอะมาก เอ่อดอกสุดท้ายที่เขียนเนี่ยก็จะเป็นของหมอแทน
ค่ะ
เขียนให้หมอแทนไปนั่นแหละคือดอกสุดท้ายที่ได้ไปเลยฮาซิมัตเบอร์สิบแล้วก็ไม่ได้เขียนกันอีกเลย อ่าคราวนี้ก็ฮาซิมัตเบอร์สิบเอ็ดเนี่ย ก็เราผ่านงานไหว้ครู อ่าแล้วคราวนี้เราไหว้ครูมาแล้ว อ่าเราไหว้ครูมาแล้วคราวนี้ก็ รอไป อ่ารอว่าจะออกมาให้เช่า บูชาเมื่อไหร่
จ้ะ
แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปหาฮาซิมัตเบอร์สิบเอ็ดเนี่ย วันนี้ก็คือวัตถุมงคลที่เห็นในรูป
อืม
ที่เห็นในรูปปุ๊บตัวเขียนอย่างนี้เออที่เห็นในรูปเนี่ยที่เห็นในรูปปุ๊บเห็น
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เนี่ยในรูปนี้ อ่าในขณะนี้ก็คือ เป็นล็อคเก็ตบรมครูอ่าเป็นล็อคเก็ตบรมครูมีสองรูปทรง
ค่ะ
อ่าจะให้จะให้เป่าถือเขาจะได้เห็นขนาดอ่ะ ถือดู อ่าไม่ใหญ่มาก ถือกล้องข้างหน้าตรงๆนี่แหละ อ่าไม่ใหญ่มากอ่าไม่ใหญ่มาก เป็นล็อคเก็ตบรมครู รุ่นหนึ่ง
มองไม่เห็น
อ่าที่สร้างมาแล้วก็เสกกันมาอย่างมาราธอน อย่างยาวนาน เป็นระยะเวลาถึงสี่ปีเต็ม
ใช่แล้ว
อย่างยาวนาน อ่าอย่างยาวนานห้าปีด้วยไม่ใช่สี่ปีห้าปี
ถูกต้อง
อ่าอย่างยาวนาน คราวนี้ ก็จะมี จะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นน่ะเราเปิดให้จอง ล็อคเก็ตบรมครูเนี่ย
ค่ะ
อ่าเราก็กะเออจองไม่นานเดี๋ยวจะเสร็จแล้วก็ให้ออกไปเลย
อืม
พอจังหวะเปิดจองไปได้ วันเดียวไม่ถึงมั้ง
ใช่ใช่
ไม่ถึงวัน อ่าเปาะเนี่ยมาบอกว่า เองเอาไปให้จำหน่ายได้นะแต่
อืม
ข้ายังไม่ให้จำหน่ายนะ อ่าจนกว่าเองจะเสร็จผ่านงานไหว้ครู
อืม
<coughs> ตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวก็ไหว้ครูแล้วไม่เป็นไร
ใช่ใช่
แกก็บอกแกก็ยิ้มยิ้มพอแกยิ้มมากูรู้เลยโอ้โหไม่ได้ได้ไม่น่าจะแป๊บแล้ว กูเลยสั่งเบรกทุกเพจบอกหยุด หยุดการจองล็อกเก็ตบรมครูเดี๋ยวนี้ อ่าก็เลยให้หยุดจองไป
ค่ะ
ให้หยุดจองไป อ่าณตอนนั้นเนี่ยเราให้จองอันละห้าพัน
ห้าพันใช่แล้ว
อ่าอันละห้าพันบาทนะณตอนนั้นน่ะเราให้บูชาอยู่อันละห้า
นี่ไงเปิดจองตอนนั้นห้าพันนี่
อ่า
พี่ยุทธนาบอกมา
ก็ อ่า เราเราก็เลยสั่ง สั่งหยุด <laughs> เราก็เลยก็เลยสั่งหยุดนะ ก็เลยสั่งหยุดไป นะ ก็เลยสั่งหยุด
อ้าว
เนี่ยเห็นไหมพอพอพูดถึงอะไรที่แรงๆนะหน้าถ้าใครเห็นหน้าจอตอนนี้จะรู้เลยแม่งเดี๋ยวขึ้นนู่นขึ้นนี่ขึ้นนั่น
อะไรก็ไม่รู้
มั่วซั่วไปหมดเลยเออขึ้นอย่างงงๆอ่ะ ก็ เราอยากจะบอกว่า ในฐานะคนที่เป็น เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี อาจารย์แขกตัวจริงที่จองนะช่วงเวลานั้นน่ะ
ค่ะ
หน้าจอหน้าหน้าจอกระพริบอีกแล้วเขียนรวบบอก ใครที่เป็น เอฟ ซี นะช่วงเวลานั้นที่จองทัน
อ่าฮะ
อ่ามันจะมี
มีแบบสี่เหลี่ยมกับรูปทรงไข่ค่ะ
อ่ามันจะมีเท่าไหร่นะสี่เหลี่ยม
ใช่สี่เหลี่ยมสิบสี่
สี่เหลี่ยม สิบกว่าคนวะ
สิบสี่มีสี่เหลี่ยมสิบสี่อัน
อ่าแล้วก็
แล้วก็รูปทรงไข่ยี่สิบสามอันข้อมูลมีอยู่ในมือถือนะคะโพสไว้อยู่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีจองทุกคนอยู่เรามีรายชื่อหมดแหละ เหตุผลที่มันมีแค่นั้นน่ะเพราะหยุดหยุดให้บูชา
ค่ะ
และให้หยุดเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าแม่งนานแน่
ถูก
แล้วเราก็ยังติดต่อกลับไปทุกคนนะเฮ้ย
ค่ะ
นานนะเอาเงินกลับไหม
เอาเงินบางคนก็เอาเงินคืนนะบางคนขอเงินคืนนะคะเพราะนานเกิน
อ่า เอาเงินเอาเงินกลับไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีหลายๆคนบอกมันจะนานเหรอของั้นผมเอาเงินกลับก่อนแล้วเดี๋ยวออกค่อยเจ้า
โอ้โหนานมาก ใช่
เราก็ไม่ว่าไงเราบอกแล้วสไตล์มันตะก็เอาไป
ใช่ ใช่
อ่าก็เอากลับไปแต่เดี๋ยวก่อน คนที่จองเนี่ย
อืม
มันจะพิเศษกว่าอันนี้เนี่ย มันจะพิเศษกว่าอันนี้เนี่ย คนที่จองทันจะได้พิเศษกว่าอันนี้ อ่าโดยที่ว่าข้างหลังเนี่ย เราจะเขียน อ่าเป็นแผ่นแผ่นยัน ฮาซิมัตพิเศษ
ค่ะ
ด้วยแผ่นเงินที่ทำตะกรุดเบอร์สิบเอ็ด
ว้าว
อ่า แปะไว้ข้างหลังอีกหนึ่งดอกคือแต่เราจะไม่ไม่ม้วนนะ
ค่ะ
เราจะไม่ม้วนแต่เราจะพับอ่าเราจะเป็นแบบพับเพื่อให้มันไม่เด้ง เราจะเป็นฮาซิมัตแบบพับสำหรับฝังล็อกเก็ตเนี่ย
อืม ค่ะ
ตั้งหาก อ่าพร้อมกับตอกเลขตอกไอ้พร้อมกับตอกโค้ดเลขคงจะไม่ตอกเพราะจะพร้อมกับการตอกเพราะว่ามันมีเลขไม่ได้นะ มันเป็นวิชายาวีที่มันมีเลขไม่ได้เพราะว่าถ้ามันมีเลขมันจะหมายถึงครูคนใดคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เราก็เลยมีเลขไม่ได้ แต่ว่าถ้ากลัวทำเพิ่มหรอกกูไม่ทำเพิ่มเลยเพราะวิชาสายเนี่ย
ใช่
ใครรู้จะรู้จักพอดีเลยคือกูไม่ทำเพิ่ม และล็อกเก็ตเนี่ยสั่งทำย้อนหลังลงไปก็ไม่ได้เพราะโรงงานเนี่ยเขาทำให้ครั้งเดียว
ค่ะ
อ่า เพราะนั้นใครที่เป็น เอฟ ซี จองทันตอนนั้น ก็จะได้พิเศษ
ถูกมีแค่นั้น
ข้างหลังมีฮาซิมัต อ่าข้างหลังมีฮาซิมัตพิเศษ
ค่ะ
อ่าซึ่งมีมีฝังอยู่ด้านหลัง เราจะทำแค่อย่างละสามสิบสองอัน
อือฮึ
อ่าแต่ไม่ให้เช่านะใครไม่ทันก็คือไม่ทันนะ
ค่ะ
ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ด้วยเป็นเป็นของเราเอง แต่เราไม่ได้จำหน่ายนะกูไม่ได้จำหน่ายราคา ห้าพัน นะกูบอกเลยกูไม่ได้จำหน่ายราคา ห้าพัน
อ๋อนี่ไง
และไอคนที่ได้ไปอ่ะนะไอคนที่ได้ไปอ่ะ อ่ามึงจะไปขายเท่าไหร่คือเรื่องของมึง
ค่ะ
แต่ให้มึงรู้ว่ากูทำแค่สามสิบสองอันก็คือสี่เหลี่ยมสามสิบสองอันแล้วก็วงกลมเนี่ยรูปไข่เนี่ยสามสิบสองอัน
ช่วงนี้อาจารย์เปิดแค่ห้าวันวันที่ยี่สิบห้ามีนาหกสามปิดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาหกสาม
ใช่อ่าก็เลยรีบปิดเลยเพราะว่ากลัวกลัวว่านานแล้วมันก็นานจริงๆ คนที่จองได้ณช่วงเวลานั้น อ่าที่อยู่ใน สิบกว่าคนนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นดวงดีไปเราคน อ่าชุดนี้ก็จะได้ อ่าล็อกเก็ตพิเศษ ล็อกเก็ตพิเศษที่ข้างหลังมีฮาซิมัตเงินแปะด้านหลัง อ่าแล้วก็เป็นฮาซิมัตเงินครั้งแรก
ค่ะ
ที่เขียนลงในล็อกเก็ต แต่ก่อนหน้านี้ถามว่าเคยมีทำไหมมี
มี
มีทำเป็นตะกรุดดอกเล็กๆอ่าอยู่ไปคอยตา
ค่ะ อือฮึ
อ่าไอตะแฝนแล้วก็พวกเด็กๆท้ายบ้านแฝน ถามว่าดีแค่ไหนนี่โอ้โหต้องไปถามเขาเอง โม้ไปมากก็ไม่ดี โม้ไปมากก็ไม่ดีอ่าแต่ถามว่าคนอยากจะขอให้เขียนเยอะไหมเยอะมากเลยแต่ขี้เกียจ
<laughs> อืม
ขี้เกียจอาจารย์แขกเป็นมนุษย์ขี้เกียจนะหลังๆเนี่ยไม่ค่อยอยากขยันแล้ว ขยันแล้วเหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ร้อยยี่สิบสี่คน อ่าบอกไว้ตรงนี้เลยว่าล็อกเก็ตเนี่ย อ่ากลมกับสี่เหลี่ยมเนี่ย เรามีอย่างละสามร้อยอัน
ค่ะ
มีแค่อย่างละสามร้อยอันนะ พอถ้าถ้าไปฝั่งนู้นแล้วก็จะเหลือเมื่อไหร่ประมาณสามร้อยนิดๆ
ได้
ตีว่าสามร้อยอันพอ ก็คือมีสี่เหลี่ยมสามร้อยมีรูปไข่สามร้อย
ค่ะ
ล็อกเก็ตเนี่ยเป็นล็อกเก็ตสั่งทำพิเศษราคาไม่บอกกันเดี๋ยวกูโม้ก่อนกูโม้ทีเดียว ล็อกเก็ตเนี่ยเป็นล็อกเก็ตสั่งทำพิเศษมันจะเห็นไหม ไม่เห็น อ่า
เห็นเห็นเห็น
ด้านหลังเนี่ย
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยเป็นผง <coughs> ผงสาย สายนี้โดยตรงเลย สายเสน่ห์เมตตามหานิยมเงินทองโชคลาภบังคับจิตบังคับใจ แล้วก็ <coughs> ผงเนี่ย ไม่มีเอาไปทำในอะไรเลยนะไม่มีไปทำในวัตถุมงคลอะไรเลย
อืม
สักรุ่นเดียวเป็นผงเฉพาะอ่าเป็นผงเฉพาะที่ทำขึ้นมา แล้วก็นะต่อไปเนี่ยกูจะได้เบาหูกูหน่อย อาจารย์ช่วยด้วยมึงมีล็อกเก็ตป๊อกอะไรกูว่ามึงจะแค่จะไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากกูกันแล้ว ถ้ามึงใช้อ่ะใช้ล็อกเก็ตป๊อกเนี่ย คราวนี้เอาเลยเอาง่ายๆร้อยสามสิบห้าคนใช่ไหม
ค่ะ
ล็อกเก็ตเนี่ยราคาเท่ากันที่สี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมกับรูปไข่ราคาเท่ากัน ไม่ได้ราคาต่างกัน เราให้เช่าอยู่อันละสองพันบาท อ่าสองพัน มีแค่อย่างละสามร้อยนะ
ห้ามพลาดนะ
ให้เช่าอยู่สองพันองค์ละสองพัน
วงลีหนึ่ง
สี่เหลี่ยมหรือวงรีก็ได้ไม่ต่าง ไม่ต่างกัน อ่าไม่ต่างกัน ใครชอบใส่สไตล์สมเด็จก็แขวนสี่เหลี่ยมใครชอบใส่สไตล์รูปไข่ก็
ขนาดอยู่ประมาณ
อ่า เหรียญบาท
กี่เซนได้อ่าเหรียญ
เหรียญบาท
อ่าเหรียญบาทเหรียญบาทค่ะ
ประมาณเหรียญบาท
เหรียญบาทได้
เอส มึงจองไว้เก็งกำไรได้เลยเอสกูบอก
ไม่ให้ <laughs> รู้เอ็กไม่ให้
เอสมึงจองไว้เก็งกำไรได้มึงเชื่อกู กูรับประกันนี่
แป๊บนึงนะสี่เหลี่ยมหนึ่งลูกไข่หนึ่ง
อ่าไม่รับจองหน้าเพจเพราะไปกูไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่เพจไหนนะแนะนำว่า จองใครเนี่ย จองใครเนี่ยก็คือเช่าวัตถุมงคลผ่านใครไปไปบอกไปบอกที่นั่น อ่าไปบอกเอาที่นั่นเช็คดีๆไม่มีเพิ่มนะ
อ่าฮะ
มันไม่มี ถ้าทำเพิ่มก็ไม่ได้นะเพราะว่าล็อกเก็ตมันทำเพิ่มไม่ได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
โอนเงินแล้วด้วยค่ะ
ฮะ
โอนเงินแล้วด้วยค่ะ อ่ะพี่ต่ายพี่ไม้รับจองค่ะ
โอ้โหเอาละ ล็อกเก็ตนี้โดนหมากัดหมาเลียไม่เป็นไรนะ สูงรับประกันหมากัดหมาเลียเล่นกับหมาได้ไม่เป็นไรกินหมูได้
หมูได้ด้วย
ปกติทุกอย่าง
กินหมูได้ด้วย
ใครที่ได้ยอดใครที่ได้ล็อกเก็ตอันแรกไปนะ ถ้ามึงจะขายคืนอันละหมื่นกูซื้อนะ กูบอกเลยนะ
ล็อกเก็ตอันแรกเขายังไม่ได้เลยอาจารย์
โอ้ย ของผมอ่ะ
อันไหนวะอันแรก
ไม่ล็อกเก็ตเนี่ยที่จองห้าพันเนี่ย
อันเนี้ยที่จองอันแรกอ่ะ
โอ้โหเขายังไม่ได้ถึงมือเลยอาจารย์จะมาคืนเนี่ย
ก็นั่นไงถ้าใครจะไม่เอาแล้วจะเอาตังค์หมื่นหนึ่งได้นะ
ตัว
พี่อัญชลีโอนตังแล้วรับจองค่ะ
ตัวกี้ผม ลืมไปแล้วมั้งว่ามันจะออก
เออเหมือนกัน
ไอ้ชัยก็ลืมแล้วนะ
พี่ปุ๊กกี้รับจองค่ะ
สมรอคอยจองมาแล้วสองโอ้โหจัดไป บอกเลยใช่ช่วงแอดมินตีกันเอสกูชอบคำนี้มากเลย
พี่ เจียโรดเจียโรดไข่สี่
มาตีกันจริงๆ อืม โทรศัพท์กูไปไหนวะนี่
สี่เหลี่ยมหนึ่ง
โทรศัพท์กูดังด้วยนะ
รับจองค่ะ
ทีแรกจะไม่คิดทำที่มาของล็อกเก็ตเนี่ยทีแรกจะไม่คิดทำตอนนั้นน่ะไปเรียน angel เรียนเชิญเทวดาของคริสต์อ่ะของของศาสนาคริสต์เรียน angel กับพวกดรธีระนี่แหละอืม
ค่ะ
ดรธีระอาจารย์อ้อมตอนนั้นน่ะที่เขาจัดเขาจัดให้มีเรียน angel กันอ่ะ
พี่เจียโรดรับโอนค่ะ
เราก็ไปนั่งเรียน อาจารย์ที่มาสอนเนี่ยชื่อซี
ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นผู้หญิงชื่อซี แล้วก็ตอนนั้นมันมาถึงคอร์สที่ดู spirit guide ก็คือเทวดาประจำตัวแต่ละคนอ่ะ แกก็หันมามองที่ข้างๆกูเนี่ย ข้างๆหัวเนี่ย แกก็หันมามองที่ข้างหัวแล้วแกก็กลับมามองหน้ากูแกว่า โอ้ เอ่อ Mister K ก็คือเรียกกูเค
มิสเค
Mister K spirit guide you เนี่ยเป็นผู้ชาย ใส่หมวกห้าคนมีแบบนี้กูยังเก็บกระดาษที่เขาวาดไว้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มีแบบนี้ กูตกใจเลยเฮ้ย
พี่ชัยวัฒน์เอาสี่เหลี่ยมหรือวงกลม
เฮ้ยแกรู้ได้ไงเพราะไม่มีใครรู้เลยเนี่ยห้าคน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยเป็นที่มาของล็อกเก็ตอันนี้แหละว่า เออทำไว้ก็ได้ว่าเอาไว้ให้คนที่มันบูชาอะไรเงี้ยเนี่ยเมื่อแกมาให้เห็นแล้วกูก็เลยบอกเขาขอทำเลยนะ อ่าแกก็เลยอนุญาตให้ทำแต่พอว่าทำเสร็จปุ๊บ นะจองได้ห้าวันนะสี่ห้าวันนะ
ใช่
ก็ดูท่าแล้วจันนาก็เลยหยุดไป คือเราจะบอกวันนี้ว่าวิชาสายที่เราเรียน ขึ้นชื่อเลยก็ว่าได้นะเป็นเป็นเป็นวิชาที่ขึ้นชื่อเลย แล้วก็โดนโจมตีหนักเป็นอันดับหนึ่งด้วยวิชาเนี่ยมันไม่มีมันทำไม่ได้เราพูดในรายการปากจะฉีกถึงหูแล้วว่า คือ อิสลามเนี่ยถ้าเป็นอิสลามเขาห้ามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคำสอนของอิสลามเขาบอกว่าห้ามภาคีอัลเลาะห์
ค่ะ
ห้ามนำอัลเลาะห์ไปภาคีกับทุกสิ่งเช่น เราจะไปไหว้ดาวเดือนแล้วนึกถึงอัลเลาะห์ก็ไม่ได้ อ่าเราจะ อ่าเอารูปเบกะมาบูชาแล้วนึกถึงอัลเลาะห์ก็ไม่ได้ หรือเราจะเขียนคำว่าอัลเลาะห์ติดตัวไว้ก็ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเราพกอัลกุรอานพกติดตัวแล้วนึกถึงอัลเลาะห์ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
อ่าก็คือเขาห้ามภาคีอัลเลาะห์กับทุกสิ่งถ้า คุณคืออิสลาม
อืม
แต่เราเนี่ยที่เขาสอนเรามาเพราะเราไม่ใช่อิสลาม อ่าเขาก็เลยสอนเรามาแล้วเขาบอกเราว่าอ่าที่เขาสอนเนี่ยมันไม่ใช่หนทางของพระเจ้า
อืม ค่ะ
อ่ามันไม่ใช่หนทางของพระเจ้ามันไม่ได้ทำให้หลุดพ้น มันไม่ได้ทำให้เราถึงพระเจ้า เหตุผลที่เขาสอนเราเพราะเราไม่ใช่อิสลาม
เขา
ฮาซีมัตนี้แดงกว่าฮาซีมัตสิบดอกรวมกันถ้าเอาฮาซีมัตหนึ่งถึงสิบมามัดรวมกันเนี่ย
เขา
ไม่
อายุเข้ามาแล้วอายุเข้ามาแล้ว
ไม่ได้เพราะว่าอันนี้คือหนึ่งห้าฮาซิมัตห้าดอก เพราะว่านี่คือครูห้าคน
ใช่ค่ะ
ถ้ากับฮาซิมัตห้าดอกอันนี้ก็หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม อ่าแล้วก็เบอร์เบอร์เก้าเบอร์สิบ ล็อกเก็ตเนี่ย
ของพี่กระจ่างเข้ามาแล้วค่ะ
คุณเป่ากลมหนึ่งเลี่ยมหนึ่งเลี่ยมหนึ่งไม่รู้คุณบีประดิษฐ์
ใครคะใครคะ คุณบีอ๋อพี่ประภาค่ะพี่ประภารับยอดค่ะ
โอ้โห รายการมาจากสยามจองกลมหนึ่งครับใครกันไม่รู้
ไม่รับยอดค่ะ
หนึ่งสองสามเก้าสิบแหมจิรโรจน์มึงเป็นคนนับฮาซิมัตให้สมาชิกเลยเนี่ยข้อดีของการมีจิรโรจน์อยู่ในไลฟ์อย่างเงี้ยเป็นคนสรุปเหมือนเป็นคนจดเลคเชอร์ ความรักสะท้อนอ่า แล้วก็เรื่องเงิน อ่ะ เลยยัง จะเดินทางอ่ะ
ดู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 สายตาแบบ อ่านไม่ออกไม่ใช่มองไม่เห็น
มีมีแค่
สายตา
มีแค่สามร้อยนะไปตบตีแย่งชิงกันเอาเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
บอกเลย
อยากบอกว่า
แล้วบอกเลยว่าถ้าหมดไปแล้วแพงแน่นอน คนใครก็มาขอซื้อแล้วเนี่ย ล็อกเก็ตเนี่ยซื้อขายได้นะไม่ห้าม แต่ถ้าฮาซิมัตไม่แนะนำ
อือฮึ ถูกต้อง
ล็อกเก็ตเนี่ยควรเอาไปซื้อขายได้ตามอัธยาศัยเลยไม่ห้ามนะ แต่ถ้าเป็นฮาซิมัตแนะนำว่าอย่าไปซื้อมือสอง เพราะว่าฮาซิมัตมันซึมซับพลังงานลงไป
อืม
โดยตรง อ่าแต่ไอเนี้ยไม่เป็นไรเพราะมันขอได้หมด ไม่มีข้อห้ามห้ามหายอย่างเดียว อ่าห้ามหาย ไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้น อ่า อะไรนะหมวยหมวยบอกเต็มแล้ว
หมวยไม่เอาเหรอโอเคเดี๋ยวมารับยอดต่อค่ะ
เหลี่ยมหนึ่งไม่รู้จองใครเนี่ยเหลี่ยมหนึ่ง
นัท นัทธนนท์เหรอนัทธนนท์เหลี่ยมหนึ่งของใครเอ่ย
อันเนี้ยไม่รู้ของใคร
ใครรับของพี่นัทธนนท์
ชมผ่านเพจไหนก็ไม่รู้นะณัฐนนท์เนี่ยณัฐนนท์ตอบหน่อยตอนนี้ดูผ่านเพจอะไรอยู่เนี่ยเพราะมันจิตเพจไลฟ์สดอ่ะมัน stream ออกไป
ไม่มีข้อห้ามนะคะพี่ธีรัตน์คะไม่มีข้อห้ามอะไรเลยนะ
ไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นห้ามหายอย่างเดียว
อันนี้มาบ้านกู
ใช่ใช่พี่ธีรัตน์มาไหว้คุณด้วยค่ะ
ไม่มีไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้น อันนี้ถือเป็นทีเด็ดได้หิมไปไหนหิมไปหิมหิมอยู่ไหนหิมไม้ยัง
ยิมไม่ค่อยเข้าไรยิมไม่ค่อยเข้า
ฮะ
หิมหิมเพจนี้หิมเพจนี้เลยแก
ยิมเข้าไม่เป็น
เอ
หิมเพจนี้
อ
ยิมไม่เป็น
ไอหิมมันชอบเก็บอ่ะอืม ใช่มึงขอกันจะป๊อปปวดหัวก็เรื่องของมึง
หิม พี่มานะรับยอดค่ะ
ไม่ต้องใช้คาถาใดๆทั้งสิ้น อ๋อเพจเป่ามีตัง
เพเปา มีตัง
ติดต่อกลับมาเลยติดต่อกลับมาเลย
เอางั้นเลย
ติดต่อกลับมาเลยติดต่อกลับมาเลย
อินบ็อกมาเลย
ติดต่อมาเลยค่ะติดต่อติดต่อไปเลย
อืม คือจริงๆอ่ะมันขอได้ทุกเรื่องนะขอได้ทุกเรื่อง
รบกวนสอบถามอาจารย์ค่ะ ของพระพัชรกิจถามว่าพระบูชาได้ไหมคะ
ได้
พระบูชาได้ค่ะ
ได้ เพราะว่า เราเอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ ไม่มีปัญหา แต่เราก็ยังทำศาสนกิจเหมือนเดิม แล้วก็เข้าสู่ความหลุดพ้นเหมือนเดิม ที่สำนักเนี่ย ปีนี้เราไหว้ครูถ้านับจานถ้าใครไปนับจานไหว้ครูเราจะจะเห็นว่าของของสายยาวีอ่ะ อ่าเราจะมีจานไหว้ครูอิสลามทั้งหมดครูสายยาวีทั้งหมดอยู่สิบสี่คน
ค่ะ
แต่รูปหล่อบนหิ้งอ่ะมีสิบเอ็ด อ่าเพราะว่าอีกสามคนอ่ะยังไม่มา
อือฮึ
ก็คือรูปหล่อช่างยังทำไม่เสร็จยังแต่งมาไม่เรียบร้อยก็เลยยังไม่ได้กลับมา
ค่ะ
อ่า ส่งต่อได้ขายได้ยังไงส่งต่อไม่ได้กศิลา บอกเลยว่าฮะกศิลาจะเอาลูกเพิ่มเหรอ ส่งต่อลูกได้ไหมคะคือกศิลาจะเอาลูกเพิ่มหรือ ยังไง อ่าคะกศิลาอธิบายความข้องใจอาจารย์แขกหน่อยดิจะเอาลูกเพิ่มเหรอ
วันนี้ อันนี้บินเข้าสำนัก เป็นหญิงชรา แมงปอ
อืม
บินเข้าสำนักตัวเบลอเลย
ตายไม่เก็บไว้
ไม่ตายบินอยู่เลย
เดี๋ยวมันก็ตาย
ล็อกเก็ตครูทั้งสิบใช่ไหมคืออันเนี้ยเป็นล็อกเก็ตบรมครูสูงสุดในสาย
สูงสุดค่ะ
ห้าคนเนี้ยสูงสุด ในสายนี้เลย อ่า สิบสี่คน รูปหล่อสิบเอ็ด ยังไงกติ สิบสี่คนรูปหล่อ ก็คือ
ออกไปแล้วอาจารย์
อ๋อมีพระ
หาผัวให้
หนึ่งหนึ่ง
ทั้งหมดสิบสี่แต่คือเห็นรูปหล่อแค่สิบเอ็ดองค์
ก่อน
หนึ่งหนึ่งออกไปแล้ว
ขอตกใจเลยคุณนึกว่าสิบสี่คนรูปหล่อ
ฮะ
หนึ่งหนึ่งออกไปแล้ว
สิบเอ็ด อีกสามคนขี้เหร่อะไรอย่างนี้
อ่ะ
เอาหาผัวให้ก่อนวันนี้ก็เท่านี้
<laughs>